คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
คุณอีฟมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณอีฟเกี่ยวกับคุณพ่อที่ได้พาครอบครัวไปเที่ยวที่ต่างจังหวัด จนได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด เหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปประมาณสักสิบสองปีที่ผ่านมาครับ คุณอีฟมาพร้อมกับเรื่องพูดเป็นลางมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกันเลยครับสวัสดีครับคุณอีฟ
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ครับผมคุณอีฟตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อยู่นนทบุรีค่ะ
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีสงกรานต์นี่ได้ไปเที่ยวไหนไหมครับเนี่ย
เที่ยวอยู่บ้านค่ะพี่แจ๊คนอนทั้งวันเลย
เที่ยวเที่ยวอยู่บ้าน โอ้ยเที่ยวสนุกเลยเพลินเลยสิ <laughs> นะฮะคุณอีฟกับผมเราเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ไม่เคยเลยค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่จะย้อนหลังค่ะ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังนะ มาวันนี้เรามาคุยกันแบบสดๆสวัสดีคุณผู้ชมผู้ฟังทั้ง
ใช่ค่ะ
สามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ท่านด้วยนะฮะเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบสองปีที่ผ่านมาคุณอีฟ
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของคุณอีฟ
ก็คือ อ่าต้องเท้าความก่อนว่าครอบครัวเนี่ยจะชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นบิ๊กไบค์อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าพ่ออีฟเนี่ยจะขับอ่าฮาร์เลย์เดวิสันจะเป็นพ่วงข้าง
ครับ อืม
เอ่อ คันเก่งของเขาเลยเวลาเขาไปทริปไหนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะขับคันพ่วงข้างนี้ไปตลอด
ครับ
ทุกทุกทริปเลยนะคะ
ครับ
ในพ่วงข้างนั้นก็จะมีคนนั่งอะค่ะก็มันคือใครที่นึกภาพไม่ออกอะเนาะมันจะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เราเห็นกันเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มี
อืม
sidecar มีเป็นเรืออยู่ด้านข้าง
อืมอืมอืม
เวลาเราไปไหนกันเราจะไปกันสี่คนค่ะแม่จะซ้อนท้ายพ่ออีฟจะนั่งในเรือแล้วก็น้องสาวจะนั่งข้างเออนั่งบนตักอีฟก็คือไปไปทั่วกันเลยอย่างนี้
ครับ
แล้วมันมีอยู่ทริปนึงค่ะที่จะต้องไปสมุยไปที่จังหวัดสมุย
อืม
เราก็วางแผนกันแล้วว่าเออถ้า sidecar เนี่ยเรานั่งกันไปเนี่ยเราขับไปเนี่ยมันจะรถติดนะเพราะว่าคือมันต้องมีเวลาในการที่จะต้องไปถึงท่าเรือเฟอร์รี่ใช่ไหมคะ
อืมครับ
เออเราก็กลัวจะไปไม่ทันคนอื่นเขาเพราะคนอื่นเขาขับคันเดียวไปมันก็จะเร็วกว่า sidecar ที่ต้องไปแบบเออมันไซส์มันเหมือนรถปกติอะค่ะมันจะต้องไปจอดติดกับคนอื่นเขาด้วยเรากลัวจะไปไม่ทัน
อืม อืม
พ่อก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวทริปนี้พ่อเอาคันเดียวไปแล้วกัน เออ มันก็เป็นทริปแรกที่ออกต่างจังหวัดที่พ่อใช้คันเอ่อมอเตอร์ไซค์คันเดียว
อืม ครับ
แล้วก็ทริปนั้นเป็นทริปที่พ่อใส่นาฬิกา ที่พี่สาวเพิ่งซื้อให้ใหม่
อืม
ใส่ถุงมือขับมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งซื้อใหม่ หมวกกันน็อกใหม่ เสื้อผ้าใหม่กางเกงกางเกงไม่ได้ใหม่แต่ว่าเหมือนกับว่า ปกติแล้วเขาจะใส่กางเกงยีนยาวๆอยู่แล้วอะค่ะ
อา อา
แต่อันนี้เหมือนแบบใส่อีกตัวนึงที่แบบไม่ค่อยได้เห็นเขาใส่มา
ครับ
นานแล้ว ประมาณนี้
อืม
ก็เช้าวันที่จะเดินทางอะค่ะเราก็นัดรวมพลกันที่ที่ตรอกข้าวสาร
ครับ
ค่ะ ก็พอกระปุกพวกอีฟกับน้องสาวกับแม่เนี่ยประมาณตีสี่ค่ะแล้วเราก็
อืม
นั่งรถยนต์ของพ่อไปเพื่อที่จะไปรอที่ที่จุดนัดพบก่อนเพราะว่ามันคันเดียวเนาะมันซ้อนสี่ไม่ได้
อืม
ก็เออก็ก็ต้องพ่อต้องไปส่งก่อนนั่งรถยนต์ไปส่ง ระหว่างทางที่เขาไปส่งเนี่ยค่ะเขาก็หันมาถามอีฟกับออยน้องสาวอีฟนะคะว่าแบบ กระเป๋าที่เขาซื้อมาให้เนี่ย ที่ก็เป็นเป็นกระเป๋าสะพายหลังอะ
อืม
ยังอยู่ไหมเอามาด้วยหรือเปล่า
อืม
อีฟกับน้องก็แบบเออเอามาเอามาเขาก็แบบเออแล้วผ้าขนหนูอยู่กระเป๋าไหนเอาผ้าขนหนูออกมาให้หมดเลย
ครับ
แล้วก็เอาของในกระเป๋าอ่ะ เออเอาเอาผ้าขนหนูใส่ไว้ในกระเป๋าให้เต็มทั้งสองใบเลยได้ไหม
อืม
อีฟกับน้องก็มองหน้ากันแล้วแบบเอ้า ผ้าขนหนูมันควรจะอยู่ในกระเป๋าเดินทางแล้วจะเอามาสะพายหลังทำไม
ครับ
พ่อจะเอาไปทำอะไรอะไรเงี้ย แกก็บอกว่าแกจะสะพายข้างหน้าอันนึงแล้วก็สะพายข้างหลังอันนึงเวลาโดนถนนน่ะมันจะได้นุ่ม
อืม อ้าว
แกพูดแบบนี้
เออหมายถึงว่าโดนถนนคือถ้าสมมุติว่าล้มไปโดนถนน
ใช่ใช่แต่แกไม่ได้พูดว่าล้มนะพี่แจ๊คเขาพูดว่าแบบเออเนี่ยเอามาเอามาใส่หน่อยแบบข้างหน้ากับข้างหลังอย่างเงี้ยเวลาโดนถนนหนักมันจะได้นุ่ม
อุ๊ย เออๆๆๆ เออๆ ครับๆๆ
อ่ะเราตอนนั้นตอนนั้นอีฟก็ยังเด็กอยู่ค่ะพี่แจ๊คก็เลยไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรกับคำพูดพวกนั้นนะคะก็
เออ
ก็ปล่อยไปพอเราไปถึงจุดนัดพบแล้วเนี่ยพ่อก็ขับรถยนต์กลับบ้านเพื่อมาเอามามอไซค์
ฮะ ครับ
พอเขาเอามอไซค์มาถึงที่จุดนัดพบแล้วเนี่ยค่ะก็จะเจอเพื่อนๆเขาเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้เขาก็ไปมองคุณอาท่านหนึ่งใส่กางเกงหนัง
อืม อืม
แกก็แบบหันมามองหน้าอีฟกับออนแล้วก็แบบเอ้ยอยากกลับบ้านว่ะ
อืม
นี่ก็ถามเอ้าทำไมจะกลับทำไมเขาจะออกเดินทางกันแล้วเดี๋ยวกินข้าวเสร็จเขาก็จะไปกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม
พ่อก็บอกอยากใส่กางเกงหนัง
อืม
นี่ก็ถามว่าทำไมต้องใส่กางเกงหนังเขาก็บอกว่ากางเกงหนังอะถูกับพื้นแล้วมันไม่ขาด
อ้าว
<laughs> แกพูดแบบนี้
เออ
พวกหนูก็แบบคือด้วยความสนิทกันนะคะก็เลยจะแบบเป็นอะไรมากปะเนี่ยพ่อทำไมต้องพูดแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยมันหมายความว่ายังไงคือตอนนั้นเราเด็กเด็กเลยอะค่ะพี่แจ๊ค
ครับ ครับ ครับครับ
เราก็ปล่อยไปอีกค่ะก็ถึงช่วงเวลากินข้าว เขาก็กินกินคือปกติอีฟกับออยคือจะเป็นเด็กอ้วนนะคะพี่แจ๊คก็กินเยอะกันอยู่แล้ว
ครับ
ทีนี้อาหารลายตอนเช้าที่ไปเจอกันที่ขอข้าวสารเนี่ยมันเป็นลายบุฟเฟ่
ครับ
เราก็ตักมาเยอะแล้วเราก็กินเยอะแล้วเสร็จแล้วมันมันเหลืออะค่ะพ่ออีฟเนี่ยจะเป็นนิสัยชอบกินของเหลือของแบบลูกแบบตัวเองจะไม่ได้ตักนะแต่ว่าจะมานั่งกินของลูกๆอะไรเงี้ย
อืม ครับ
แต่วันนั้นน่ะแกตักของแกด้วยแล้วแกก็กินของลูกด้วย
อืม
แล้วไม่พอแกก็ไปตักเพิ่มอีกประมาณเนี้ยค่ะคือกินเยอะกินเยอะผิดสังเกตเลย
อืม ครับ
กินเยอะมาก แล้วด้วยความที่ตอนนั้นเรากำลังจะขึ้นม ห้าค่ะพี่แจ๊ค สิวสิวเยอะมาก
ครับ
สิวอีสิวของตัวอีฟเนี่ยเยอะมากพ่อก็เลยบอกว่าทริปเนี้ยอีฟไม่ต้องซ้อนพ่อนะเพราะว่าเนี่ยหน้าเป็นสิวหมดเลยมันเจอฝุ่นอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวพอใกล้ๆจะถึงอ่ะลงจากเรือเฟอร์รี่แล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปขับเที่ยวกันที่เกาะสมุย
ครับ
อีฟก็แบบงอนเพราะปกติอ่ะ คือจะตัวติดกันตลอดละอีฟเป็นอีฟนั่งฮาร์เลย์มาตั้งแต่สามขวบอะค่ะ
ครับ
ก็คือมันผูกพันด้วยเนาะแล้วเราก็ไม่อยากให้แบบพ่อเราขับคนเดียวแล้วเราก็แบบว่าเอ๊ะทำไมฉันไม่ได้นั่งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม เออๆ
พ่อก็บอกว่ามันต้องใช้ความเร็วนะเราแบบว่าเราไปกันเป็นหมู่คณะอะไรเงี้ยเราจะไปถ่วงคนอื่นไม่ได้
อา
อีกก็ ก็งอน งอนเขาในที่นี้ก็คือไม่พูดไม่คุยไม่ยิ้มไม่ให้เขาเลย
ครับ
เขาก็แบบ ตอนเอ่อพอพอกำลังจะออกไปจากที่ตรอกข้าวสารแล้วเนี่ยค่ะทุกคนก็เตรียมใส่หมวกใส่อะไรไป
อืม
พ่อก็เดินเข้ามาหาแล้วก็จับมืออีฟแล้วก็แบบเอ้ยไม่ต้องงอนนะเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยวก็ไปเจอกันแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อีฟก็งอนสะบัดมือพ่อออกค่ะพี่แจ๊คแล้วก็ขึ้นมาบนรถตู้ที่ที่เป็นรถที่ต้องขับ ขับไปด้วยอะค่ะเพื่อแบบมีผู้หญิงมีแฟนอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบว่านั่งรถตู้กันผู้หญิงที่แบบไม่อยากโดนแดดอะไรเงี้ยเนาะ
อา ครับ
เราก็อยู่บนรถตู้ อีฟจะนั่งหลังสุดแล้วก็ริมหน้าต่าง
อา
แล้วก็เปิดม่านค่ะเปิดม่านบนรถตู้แล้วก็มองคนนู้นคนนี้ พอรถออกกันขบวนออกกันรถจอดติดไฟแดงภาพที่เห็นก็คือพ่อ
อา
ขี่มอเตอร์ไซค์มาขนาบข้างแล้วก็ชูนิ้วก้อยให้แบบประมาณว่าดีกันนะคือเขารู้ว่าเรานั่งตรงนั้น
อาๆ อา
นี่ก็แบบไม่สนใจทำเป็นงอนเขาแล้วก็ปิดปิดม่าน หลังจากนั้นประมาณชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงค่ะพี่แจ๊คก็ไป
อืม
เอ่อพวกกลุ่มมอเตอร์ไซค์เขาก็แวะปั๊มกันคือเขาไปเร็วกว่ารถตู้อยู่แล้วเขาก็จะไปเอ่ออยู่ในปั๊มกันเขาก็โทรพ่อก็โทรมาหาแม่
ครับ
เราหลับอยู่พี่แจ๊คหนูหนูหลับอยู่แต่หนูได้ยินเสียงแล้วหนูก็แบบพอมีสตินิดนึงอะไรเงี้ย
อา
แกก็โทรมาคุยกับแม่ว่าแบบเออเนี่ยรถตู้จะจอดปั๊มไหมปั๊มนี้ปั๊มนี้นะอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ครับ
รถรถที่รถตู้วิ่งมาเลนไหนเพราะว่ามันเป็นถนนสี่เลนค่ะพี่แจ๊คที่มันต้องเบี่ยงเข้าซ้ายไปปั๊มอ่ะ
อืม ครับ
แม่ก็บอกว่าเออปั๊มนี้น่าจะไม่ได้แวะนะเห็นเห็นปั๊มแล้วเห็นเห็นป้ายปั๊มแล้วอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยคงไม่ได้แวะนะอยู่เลนข้างในมันออกไปไม่ได้
อืม
พ่อก็แบบอ๋อจะถึงแล้วใช่ไหมจะถึงปั๊มแล้วใช่ไหมแกภาพที่เห็นนะคะพี่แจ๊คตอนเราลืมตาขึ้นมาแล้วเรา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 ได้ยินว่าแม่เราคุยกับพ่ออยู่พ่ออยู่ปั๊มนี้อะไรเงี้ยเราก็เปิดหน้าต่าง
ครับ อืม
ภาพที่เห็นก็คือเขาเขาเดินมาจากตรงที่เติมน้ำมันนะคะ
อา
เดินมาหน้าปั๊มตรงป้ายปั๊มใหญ่ๆพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วก็โบกมือบายบายให้รถตู้
อา เออ
อืม แล้วเขาก็พูดกับแม่ว่า เนี่ยเดี๋ยวปั๊มหน้าบอกพี่คนขับรถตู้ด้วยนะให้แวะปั๊มหน่อย
อา
แกไม่อยากขับแล้ว
อา
แกรู้สึกว่าถุงมือใหม่ไม่สะดวกเลยแบบหมวกก็ไม่สะดวกรถรถคันนี้เพิ่งเพิ่งเอามาใหม่ก็แบบเหมือนไม่เข้ามือเขาเลยไม่ชินเลยอะไรเงี้ย
อา อาอา
เออ แบบปั๊มหน้าแวะให้หน่อยนะจะขับคนเปลี่ยนจะไปนั่งรถตู้แล้ว
ครับ
แม่ก็แบบโอเคโอเคเดี๋ยวปั๊มหน้าเดี๋ยวว่ากันอะไรเงี้ย เราก็นั่งบนรถแล้วก็ถอยหลับไปเลยค่ะพี่แจ๊คไม่น่าจะเกินครึ่งชั่วโมงค่ะ
อา ครับ
ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์มาโทรหาแม่ แม่รับแล้วแม่ก็แบบ ตะโกนอะแบบฮะอะไรนะแบบ
อาอาอา
ใช่เหรออะไรเงี้ย
อา
เราก็ตกใจแล้วเราก็ตื่นกันทั้งรถเลยเราก็มองแม่ว่าแบบแม่คุยกับใครมีอะไรอะไรเงี้ย
อา ครับ
คือแม่ก็วางโทรศัพท์แล้วก็บอกว่าเออพ่อรถเฉี่ยวคือเขาใช้คำพูดว่ารถเฉี่ยว
เออ ครับ
ภาพในหัวเราอ่ะก็คือเราเพิ่งเลยปั๊มมาใช่ไหมพี่แจ๊คเราก็นึกว่าเขาเพิ่งออกมาจากปั๊มแล้วก็แบบอาจจะมีรถมาเฉี่ยวแกแล้วทำให้แกล้มอยู่แถวหน้าปั๊ม
เออ คำว่าเฉี่ยวอะมันเบามากนะถูกไหมเออ
ภาพที่เรานึกในใจก็คือ ใช่คำว่าเฉี่ยวมันเบามาก
เออเออ
ก็คือภาพเออภาพที่นึกอะตามสไตล์ของพ่อเราอะเขาเขาคงจะลุกขึ้นมาปัดแข้งปัดขาแล้วก็แบบอะไรวะทำไมล้มวะอะไรอย่างนี้คือที่เราคิด
เออเออเออ
แต่ในใจตอนนั้นแบบมีเพลงแว่วขึ้นมาแล้วนะว่าแบบอยู่ดีเพลงนี้ก็แว่วขึ้นมาพี่แจ๊ค เธอจะอยู่กับฉันตลอดไปเออเป็นเพลงนี้
เออ
เราก็แบบเอ๊ะทำไมกูถึงนึกเพลงนี้ขึ้นมานะ
เออ
ก็ไม่อะไรก็ร้องไห้นะพี่แจ๊คทุกคนในรถร้องไห้หมดเลยคือเราไม่เห็นว่าพ่อเราเป็นยังไงบ้างหรือว่า
เออ
อาการเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย พี่คนขับรถตู้ก็กลับรถเพราะว่าเรานำเขามาแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่เขาแวะปั๊ม เราก็กลับรถ
อืม
ถนนสี่เลนนะพี่แจ๊คพอเรากลับรถมาได้สักพักเนี่ย เราเห็นแล้วว่ามีรถปอเต็กตึงมีรถอะไรเงี้ยพอรถมันขนาบข้างของอีกเลนนึงอะค่ะ
อืม
เราเห็นว่าพ่อเราอยู่ในผ้าสีขาวแล้วอะ
โอ้ย
เขาคลุมผ้าแล้ว ใช่
เออ
สติตอนนั้นก็คือไม่มี
ครับ
ไม่มีเลยก็เท้าเปล่าลงจากลงจากรถตู้แล้วก็เดินข้ามถนนคือนาทีนั้นไม่ได้สนใจแล้วว่ารถจะชนหรือเปล่าแต่คือเดินข้ามมาเลย
อืม
ก็จบไปก็วันนั้นก็เสียพ่อไปค่ะ
อืม
แล้วก็คืนนั้นก็ทำพิธีอะไรกันปกติแล้วก็เอารถยกอะไปยกเอ่อรถที่เกิดอุบัติเหตุไปไว้ที่วัดด้วยเพราะว่ามันเป็นเหมือนเหมือนมันเป็นสิ่งที่พ่อเขารักเราก็อยากให้เขาอยู่กับมันจนจนกว่าเราจะเผาเขาอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเอารถที่บ้านเอารถหลายหลายคันของพ่อเนี่ยมาวางไว้หน้าศาลามามาจอดไว้หน้าศาลา
ครับ ครับ
คืนแรกก็ผ่านไปค่ะพอตื่นเช้ามามันก็มีเราต้องตื่นเช้ามาเพื่อตักบาตรใช่ไหมคะมาทำบุญมาเตรียมงานที่วัดอะไรเงี้ย
อืม
หลวงพ่อท่านก็เดินมาแล้วก็แบบ ก็พูดว่าแบบเออรถพวกนี้มันมีกุญแจไหมมันมีแบบอะไรอย่างนี้ไหมแบบเอากุญแจกลับไปหน่อยได้ไหมประมาณเนี้ย
ครับ
เพราะว่าเขาสตาร์ททั้งคืนเลยไม่ได้นอนเลย
เออ เออ
แบบเดี๋ยวก็ตึ๊กตึ๊กตึ๊กเดี๋ยวก็แบบเหมือนจะสตาร์ทเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คคือหลวงพ่อท่านก็พูดมาว่าแบบเออแทบไม่ได้นอนเลยนะ
ครับ
อืมมันก็ประมาณนี้
อืม
แล้วก็มันเราด้วยความรู้สึกของเรากับทั้งครอบครัวเราอะค่ะคือเรายังรู้สึกว่าว่าเขาอยู่กับเราตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างแบบเสียงเสียงบ้างกลิ่นบ้างแวบไปแวบมาบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะมี detail หลากหลายค่อนข้างเยอะ
อืม
อ่ามันจะมีเรื่องเปียโนค่ะคือที่บ้านเนี่ยคือพ่อเขาส่งยิปเรียนเปียโนตั้งแต่เด็กใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วเขาก็ไปซื้อเปียโนมือสองมาต่อจากเพื่อนเขา ซึ่งขอบอกก่อนว่าพ่ออีเป็นคนไม่ไม่ใช้เงินผ่อนไม่ไม่ซื้อผ่อนถ้าเขาซื้อเขาจะซื้อเงินสดเลย
อืม ครับ
แต่พอพ่อเสียเนี่ยไอ้เจ้าของเปียโนคนเก่าเนี่ยอยู่ดีก็เดินมาบอกแม่ว่าแบบเออเนี่ย พ่อติดค่าเปียโนเขาไว้นะแบบเหลืออีกสองแสนกว่า
อ่าอ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ย แม่หนูก็ไม่รู้เรื่องเขาก็แบบ
อ่า
ก็จ่ายให้ไปสองแสนกว่า
ครับ
หลังจากนั้นมาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ค่ะเพื่อนเขาก็เอาเงินสองแสนมาคืนแล้วก็มาขอโทษแม่
อ่า
แม่ก็ถามว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเอาเงินมาคืนประมาณนี้
อ่า ครับ
เขาก็แบบว่าตั้งแต่เขารับเงินไปอ่ะเขานอนไม่ได้เลยสักคืน
อืมอืม
อืมก็คือแบบเหมือนเงินร้อนอะพี่แจ๊คแบบรับไม่ได้แบบ
ครับ
นอนไม่ได้เลยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
อ่ะเรื่องนี้ก็จบไปเราก็รู้แล้วแหละว่าเขาว่าเขายังอยู่เขาไม่ได้ตายแบบธรรมชาติเนี่ยพี่แจ๊คมันอุบัติเหตุอะเนาะ
อืมคือมาโกง ใช่ไหมเออ
ใช่คือเขามาโกงใช่แล้วแม่หนูไม่ค่อยทันคนด้วยตอนนั้นอ่ะ
อ๋อ ครับ
ก็ให้เขาไป ทีนี้มันก็มีมาเรื่อยๆค่ะจนปีที่แล้วเดือนปลายเดือนเมษา ตัวของอีฟติดโควิด
ครับ
ติดแบบคือเดือนเมษาปีที่แล้วมันไม่ได้มีวัคซีนไม่ได้มี เอที
อืม
เค ที่ตรวจแล้วจะขึ้นนู่นนี่นั่นไม่มีเลย
ครับ
อีฟเป็นหนักมากพี่แจ๊คคือ ลงปอด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
อืม
แต่คือตอนนั้นอยู่บ้านแล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองแบบว่าลงปอดหรืออะไรเงี้ยไม่มีตอนนั้นยังไม่ค่อยมีข่าวอะไรมากมายเลยนะคะ
ครับ
ก็รถพยาบาลมารับไป hospital
อืม
พอไป hospital เสร็จจับตรวจวัดเช็คทุกอย่างคือมันอยู่ hospital ไม่ได้คือต้องย้ายไปโรงพยาบาลคืนนั้นเลย
ครับ
เราก็ขึ้นรถ เอ่อรถรถพยาบาลไปเลยในขณะที่ขึ้นรถอะตอนนั้นมันเป็นโรคที่ค่อนข้างใหม่มาก
อืม
หนูก็ร้องไห้ร้องอยู่บนรถคนเดียวเพราะมันอยู่คนเดียวเลยอะพี่แจ๊ค
ครับ
แล้วเราก็กลัวไม่รู้ว่าเราจะแบบ ยังไงกับมันแบบ <coughs> จะรับมือยังไงไปโรงพยาบาลเราต้องเจออะไรบ้างจะตายไหมอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยพนมมือแล้วก็เรียกพ่อแบบชื่อนามสกุลเรียกเลยว่าแบบ มาหาหน่อยมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยแบบกลัวมากอะไรเงี้ย
ครับ
อีฟจะอีฟกับพ่อพ่ออีฟอะค่ะเกิดวันที่แปด ส่วนอีฟอะเกิดวันที่สิบแปด
อืม
เพราะฉะนั้นเลขประจำตัวของอีฟไม่ว่าจะแบบทำอะไรหรือว่า เอ่อรหัสโทรศัพท์อะไรเงี้ยค่ะก็เป็นศูนย์แปดหนึ่งแปดทางนั้นเลย
ครับ
เอ่อลงจากรถพยาบาลพยาบาลเข็นเตียงขึ้นไป ที่ชั้นแปด
อืม
ห้องที่ได้คือเลขแปดหนึ่งแปด
ครับ
ค่ะอีฟเข้าไปก็รู้รู้เลยว่าแบบเออพอได้ห้องเนี้ยไม่รู้ว่ามันฟลุกหรืออะไรนะคะเราก็รู้สึกว่า ว่าเขาเขาเขายังอยู่กับเราเขามาเป็นเพื่อนเรา
อืม อืม
เออแล้วก็รักษาตัวไปคืนแรกอะค่ะ ก็ฝันฝันว่าพ่อ ไม่ได้พูดอะไรแต่มายิ้มให้แล้วก็อยู่บนรถอยู่กับพี่ชายอีฟน้องสาวตัวอีฟแล้วก็พี่สาวอีกคนนึง
ครับ อืม
ขับรถเล่นกันทุกคนมีความสุขมาก
ครับ
ยิ้มหัวเราะกันแต่คือไม่ได้พูดอะไรกันเลย
อืม
ค่ะตื่นเช้ามาพี่ชายก็โทรมาถามอาการว่าเป็นยังไงบ้างแบบโอเคไหมหมอรักษายังไง
อืม
จบด้วยการเล่าว่าเมื่อคืนพี่ฝันถึงพ่อด้วยนะ
ครับ
ฝันว่าแบบ แกพาไปขับรถเล่นก็คือเหตุการณ์เดียวกันเลย
อืม
อืมที่ฝันถึงแก นั่นแหละค่ะก็ประมาณนี้แล้วก็
อืม
หลังจากที่เราจบ การรักษาแล้วอะค่ะกลับมาถึงบ้านเราก็เดินไม่ได้เลยพี่แจ๊คเดินไม่ได้เลยแล้วก็
ครับ
ร่างกายมันอักเสบไปหมดเพราะโดนสเตียรอยด์
อืม อืม
สามเวลาเลยเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน
ครับ
เป็นเดือนนะคะพี่แจ๊คมาพอมันออกมาจากโรงพยาบาลมันเดินก้าวขาไม่ได้กล้ามเนื้ออ่อนแรงไปหมดเลย
อืม อืม
น้าที่เขาเป็นน้องสาวพ่อค่ะเขาก็โทรมาว่าแบบเออเดี๋ยวจะส่งโปรตีนมาให้กินนะมันจะได้ฟื้นฟูตัวเองได้เร็วขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็แพ็คของไว้พอแพ็คของไว้เสร็จกะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไปส่ง คืนนั้นเขาก็ ฝันค่ะเขาเขาเล่าให้ฟังว่าเขาฝันถึงพ่อเหมือนกันแล้วก็เดินพ่อเดินมาที่หน้าบ้านแล้วก็แบบยิ้มให้เขาเหมือนประมาณว่าขอบคุณเขาประมาณนี้
อืม ครับ อืม
อืม <laughs> หนูเล่าข้ามไปอันหนึ่งหนูตื่นเต้น
อืม ไม่เป็นไร
หนูจะเล่าเรื่องที่ไปเชียงใหม่
ครับครับ
<laughs> คือตอนนั้นพ่อเสียตอนต้นปีใช่ไหมคะเดือนมีนา
อืม
ตอนสิ้นปีเอ่อพี่พี่อาอาเขาก็จัดทริปไปเชียงใหม่กันโดยฮาร์เลย์นี่แหละค่ะเหมือนเดิม
ครับ ครับ
พวกหนูก็ไปด้วยแต่ว่าขับรถยนต์ไป เราก็เหมาโรงแรมกันประมาณหนึ่งชั้นหนึ่งถึงสองชั้นถ้าจำไม่ผิดเป็นโรงแรมใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม
เราก็ พอเอ่อทุกคนเข้าห้องกัน พอปิดประตูปุ๊บเราได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้องแบบก๊อกก๊อกก๊อก
อืม
เราก็เปิดไปดูทันทีเลยแต่เราก็นึกว่าแบบเป็นเฮียเฮียอาอาข้างๆห้องเขามาเคาะแกล้งอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลยไม่ได้สนใจอะไร แล้วพอไปกินข้าวตอนเย็นกลับมาตอนค่ำอะค่ะกลับมาอาบน้ำเตรียมจะนอนกัน
อืม
ทุกคนที่เข้าไปอาบน้ำอะค่ะจะต้องตะโกนออกมาจากในห้องน้ำว่า <coughs> มีอะไรเคาะทำไม
อืม อืม
ทุกคนเลย
ครับ
เพราะว่าเขาได้ยินเสียงคนเคาะแต่ไม่แน่ใจว่าเคาะจากหน้าห้องหรือว่าหน้าห้องน้ำ
อืม
อืมอีฟก็อีฟก็ได้ยินนะคะแบบตอนอาบน้ำอยู่ก็ได้ยินเสียงคนเคาะเราก็นึกว่าแบบเสียงสะท้อนห้องข้างๆมั้งหน้าห้องมั้งอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สนใจ
ครับ อืม
จนพอเราหลับไปเนี่ยไม่รู้ว่ากี่โมงค่ะพี่แจ๊ค เราเรารู้สึกตัวว่ามีคนเคาะประตู ดังมากแบบเป็นสิบสิบคนเลยทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ครับ
พูดแต่ว่าแบบเข้ามาสิเข้ามาสิแบบ
อืมอืม
เออเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยเปิดเดี๋ยวนี้นะเปิดเดี๋ยวนี้เลยอะไรเงี้ย
ครับ
ตัวเราไม่ได้อยากจะลุกนะพี่แจ๊คแต่แต่ร่างกายเราอะลุกไปแล้วแล้วก็เดิน
ครับ
ไปอยู่หน้าประตูค่อยๆปลดล็อก เอ่อโรงแรมอันนี้มันจะเป็นล็อกแบบเป็นโซ่แล้วก็เป็นกลอนอีกทีนึงอะค่ะ
อา อา อาอา
แต่ว่าหนูอะค่อยๆปลดล็อกทีละอันทีละอัน
อา
แล้วก็เปิดประตูแอดแล้วก็เดินออก
อา
ไปก้าวขาไปสองก้าวแล้วก็พูดคำว่าเข้ามาสิเข้ามาเลย
อา เออ
หลังจากพูดประโยคเนี้ยหนูก็สะดุ้งแล้วตัวหนูอะก็ยืนอยู่หน้าห้องจริงๆหนูก็เลยรีบปิดประตูแล้วก็แล้วก็พนมมือเลยว่าแบบคนที่เชิญเข้ามาเมื่อกี้ขอให้เป็นแบบแล้วก็พูดชื่อพ่อหนูแล้วก็นามสกุล
เออ ครับ อืม ครับ อืม
เท่านั้นถ้าใครไม่ได้ให้แบบไม่ได้พูดชื่อก็ไม่ห้ามเข้ามา
อืม
หนูก็รีบมาคุมโปงนอน พอหลับไปสักพักนึงประมาณตีสี่มั้งคะแม่ก็เปิดไฟ ปลุกทุกคนในห้องเลย
ครับ
แล้วก็หันมาถามหนูว่าพ่อมาเข้าฝันแม่ว่าอีเรียกพ่อทำไม
เออ เออ เหรอ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็คือถ้าวันนั้นไม่ได้เรียกไม่ได้ตัดสินใจแบบเรียกชื่อนามสกุลพ่อก็ไม่รู้ว่าใครจะเข้ามา
ถูก
ใช่
เออเหมือนเหมือนจิต
นั่นแหละค่ะก็เป็นประมาณนี้พี่แจ๊ค
เหมือนจิตท่านยังผูกพันอยู่อ่ะ
ใช่
เออเป็นเป็นอย่างนี้อยู่นานไหมอ่ะ
หลังหลังหลังจากวันที่เป็น
คุณอีฟ
โอ้สิบสองปีค่ะหนูเพิ่งเป็นโควิดเอ่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อ เอ่อปีที่แล้วใช่ไหมคะแล้วพอร่างกายฟื้นฟูประมาณหกถึงเจ็ดเดือนเมื่อสิ้นปีอะค่ะ
เออ เออเออ เออ
ฝันถึงพ่อครั้งสุดท้ายก็คือเขามาลูบหัวพี่แจ๊ค
เหรอ
มาลูบหัว มาพูดแบบว่าเออทำไปนะแบบคือทุกวันนี้ขายของออนไลน์แล้วก็ช่วยแฟนทำธุรกิจอยู่ใช่ไหมคะ
เออ เออ เออ
เราก็เพิ่งค่อยๆเริ่มสร้างกันไปอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็มาลูบหัวแล้วก็แบบเออทำไปนะที่ทำอยู่ทุกวันนี้ทำไปวันนึงมันจะดีเอง
ครับ
แล้วก็พูดว่าแบบ พ่อไม่มีอะไรต้องห่วงอีกแล้วนะ
อืมอืมอืม
แบบ เดี๋ยวมันจะดีนะพูดอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแกก็ไป คือตื่นขึ้นมายังร้องไห้อยู่เลยใจนึงก็อยากให้เขาไปนะพี่แจ๊คอีกใจนึงก็แบบเรารู้สึกอบอุ่นที่เขาที่เรารู้สึกว่าเขายังอยู่กับเรา
อืม แต่ถ้าความเป็นจริงต้องต้องให้ท่านไป
อืม ใช่ใช่ต้องให้ท่านไปใช่ค่ะ
อืมต้องต้องไม่ไม่ไม่รั้งไม่ยื้อ
ใช่
เอ่ออะไรได้แต่พยายามอย่าแบบพ่ออย่าไปเลยพ่ออยู่กับหนูอย่าอย่าคิดแบบนั้นนะเพราะว่า
อุ๊ยแต่แต่ก่อนเป็นนะพี่แจ๊ค
เออจิตท่านจะไม่ไปไหนท่านจะไปไหนไม่ได้เพราะท่านมีห่วงเราไง
อืม ค่ะใช่ใช่
อืมอืม เรื่องหลายๆเรื่องนะที่เราฟังกันมานะมีหลายๆเคสที่ก่อนจะเกิดเหตุการณ์น่ะ
อืม
คนคนนั้นมักจะมี การกระทำหรือมีคำพูดที่แปลกๆเคสของคุณพ่อคุณอีฟก็เป็นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
วันดีคืนดีอยู่ๆขี่รถมาเป็นไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แต่วันนั้นน่ะ
ใช่
พูดท่านพูดแปลกๆถูกไหมให้เอาไอ้นู่นเอานี่มาแปะไว้เดี๋ยวเวลาโดนถนนมันจะได้ไม่เจ็บ
ใช่ค่ะ ใช่ เขาบอกว่ายัดไปเลยนะผ้าขนหนูนะสองสามผืนแบบกระเป๋าใบหนึ่งอะยัดเข้าไปเลยอะไรเงี้ยมันจะได้นุ่มๆแกพูดอย่างงี้
อืม อืมอืมอ่าแล้วกางเกงอีก
แล้วก่อนก่อนใช่ใช่
อืม
ก่อนหน้าที่จะออกทริปอะค่ะประมาณหนึ่งเดือนมั้งคะแกออกไปดินเนอร์กับแม่ทุกวันเลยนะ
อืม
ปกติแกจะเป็นคนแบบว่างานเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ก่อนหน้าที่แกจะไปเนี่ย
ครับ อืม
แกแบบขี่ sidecar ไปกับแม่สองคนไปแบบไปร้องคาราโอเกะกันไปดินเนอร์กันไปนั่งแบบจูจีกันอะไรเงี้ย
ครับ
อืมมันก็เป็นแบบอะไรที่แบบ
เหมือนพยายามทำเออ
ใช่
นะแต่อย่างน้อยก็
<laughs>
อืมมันเป็นเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่มีใครคาดคิดหรอก
ใช่ค่ะ
ถูกไหมมันมันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะก็ต้องก็ต้องก็ต้องเข้าใจมันก็ต้องทำใจยอมรับมัน แล้วก็
ใช
พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ท่านบ่อย
่ ค่ะ
ๆนะครับโอเคคุณอีฟขอบคุณมากๆคุณอีฟที่ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ได้ครับคุณอีฟขอบพระคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊คัดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
คร บ เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android